ฝากกดติดตามช่องกอนกวยสะเกดนะฝรั่งแคนาดา พร้อมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บแบล็คเบอร์รี่นะคะ แล้วก็เก็บแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่อยู่ข้างหลังเราเองนี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่นะคะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นมันนะคะ เดี๋ยวมาเก็บแบล็คเบอร์รี่กันนะคะ ไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ ดำๆอันนี้อยู่หลังบ้านนะคะ อยู่หลังบ้านเราเองนะคะ เก็บแบล็คเบอร์รี่กันนะคะ สุกแล้ว ไม่ต้องซื้อนะคะ ซื้อก็แพงเหมือนกัน มันมีอยู่หลังบ้านแล้วก็เก็บเลย ไม่มีคนถ่ายคลิปให้ คุณสามียังไม่กลับ ใช่หมดเลยค่ะเนี่ย ดำหมดแล้ว สุกแล้วนะคะนี่มันสุกแล้ว น้ำเกาะ น้ำเกาะ มันยังมีแดงๆอยู่เลยค่ะ ทั้งแดง ถ้าสุกก็เต็มเลยนะคะเนี่ย ทั้งแดง มันสุกแล้วค่ะ เก็บง่ายเลย ปึ้งปึ้งปึ้งอยู่นะ มันไม่ค่อยสุกเยอะค่ะ ตอนมองมาเหมือนสุกเยอะ แต่มันก็เก็บได้แค่นี้นะจ๊ะ เก็บต่อไป นู่นอยู่ฝั่งนู้นเต็มเลยฝั่งนู้น แต่เราไม่กล้าไปเพราะว่ามันมีต่อหัวเสืออยู่นู่น เราจะไปใกล้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมันจะกัดเอาหรือเปล่า ยังไม่ค่อยสุกเลย แจ็ค ผมช่วยมาม่าเก็บไหมอ่ะ ผมช่วยมาม่าเก็บไหมเนี่ยฮะป๊าป๊า ฮะ แจ็ค ผมช่วยมาม่าเก็บไหมเนี่ย ฮะ ผมช่วยมาม่าเก็บด้วยใช่ไหม เก็บแบล็คเบอรี่เสร็จแล้วนะคะ เก็บได้น้อยหนึ่ง มีแบล็คเบอรี่มาได้ครึ่งตะกร้านะคะ แล้วก็ได้ อ่า ราส ราสเบอรี่ อยู่ข้างๆบ้านก็มี ชิมดูก่อน ราสเบอรี่ อืม หวาน ราสเบอรี่ ชิมแบล็คเบอรี่ดู โห สิว ไม่สิว อืม นี่ค่ะ อืม เก็บกินสดๆหลังบ้านเลยจ้ะ นั่งกินอยู่หลังบ้านอย่างเงี้ย รสชาติก็โอเค ดีกว่าซื้อเขา อืม อืม หวาน อมเปรี้ยว ไม่ขี้เหร่ ได้ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อืม อืม เนี่ยค่ะ นี่ นี่ คิดถึงสมัยเด็กตอนไปเลี้ยงควาย กินลูกหว้า อร่อย บ่ายสองแล้วคุณสามียังไม่เลิกงานเลย อืม นี่เปรี้ยวมากเลย อืม หวานเนี่ย มากินหมดแน่นอนนะการ ถ้ามันสุกคงจะได้เต็มตะกร้าอยู่ อันนี้มันสุกยังไม่หมด อร่อย อร่อย โอเคค่ะทุกคนไปแล้ว ไปทำกับข้าวให้คุณสามีก่อน เดี๋ยวคุณสามีกลับมาไม่มีอะไรกิน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ